ไปนั่งในกินเหล้าขาวเฮ้ยว่ะตึ้งอย่าง
ตังค์ไม่มี
<laughs> แล้วยังย่างลงมา
เมื่อก่อนน่ะ ถ้ารู้จักเก็บหอมรอมริบอ่ะคงไม่ลำบากเหมือนตอนนี้หรอก สมัยก่อนมีเงินเท่าไหร่ก็ซี่หมด
อืม โอ้
เดี๋ยวนี้ หมด ลำบาก ลำบากชิบ
ชีพ
ลำบากชิบ
โอ้ย
เที่ยวทิ้งเป็นหมื่นแต่ก่อนสมัยก่อน
กูจิ
เที่ยวที่เป็นหมื่น
เป็นหมื่น เจ้าพระยาวาเลนไทน์สโนไวท์ซี่หมดแล้ว
โอ้โหรวยรวย
ซี่หมดแล้ว รวยเมื่อก่อนรวย
โอ้โห
ลูกเมียไม่มีแฟนไม่มี เงินมีใช้รถมีขับเงิน
จับดีๆมาจับดีๆบาย
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โห ชักว่าวอย่างเดียวเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วพอแล้ว